หลุมฝังศพพิศวงแห่งวัดดังจังหวัดชัยนาทให้ลาภ นักเสี่ยงโชคขอเลขจากผี ถูกรางวัลมาแล้วสี่งวดติด คุณอยากถูกหวยสักครั้งหนึ่งในชีวิตบ้างไหม ใช่แล้ว บางคนซื้อหวยทุกงวด ซื้อมาทั้งชีวิต แต่ก็ไม่เคยถูกเลยสักครั้ง แม้แต่เลขท้ายอะไรก็ไม่เคยถูก แต่ที่นี่หลุมศพหลุมนี้ มีคนมาขอโชค ขอลาภ ขอเลขเด็ด ถูกกันไปแล้วถึงสี่ครั้ง เล่นเอาอยากรู้เลยว่า หลุมศพนี้อยู่ที่ป่าช้าวัดไหน แล้วมีความเฮี้ยน ความขลังขึ้นมาได้อย่างไร ทำไมชาวบ้านแถวนั้นถึงได้รู้ว่า ตรงจุดนี้มีผีให้โชค เรื่องนี้เกิดขึ้นที่วัดวังเคียน ตำบลนางลือ อำเภอเมือง จังหวัดชัยนาท ที่วัดแห่งนี้จะจัดพื้นที่บริเวณหลังเมรุเผาศพ ไว้เป็นที่ฝังศพทารกที่เสียชีวิตโดยเฉพาะ เหตุผลว่าทำไมเขาถึงไม่เผาศพทารกพวกนี้ นั่นก็เพราะว่าเป็นความเชื่อในคัมภีร์โบราณ บอกไว้ว่าถ้าเผาศพทารกที่ฟันยังไม่ขึ้น จะทำให้วิญญาณมีแรงแค้นและกลับมาทำร้ายพ่อแม่ได้ จึงทำให้ชาวบ้านจากหลายอำเภอในละแวกนั้นนำทารกที่เสียชีวิตมาฝังไว้สิบกว่าศพแล้ว และเมื่อครบรอบวันเกิดหรือวันตายก็มักจะมีผู้เป็นพ่อแม่มาเยี่ยมหลุมศพเป็นระยะระยะ และนำขนมนมน้ำหวานของเล่นต่างๆมาไว้ที่หลุมศพ มีชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เล่าว่าช่วงกลางคืนเคยเห็นเด็กหลายคนไม่สวมเสื้อผ้ามาวิ่งเล่นซนอยู่แถวนั้น ดังไปถึงนักเสี่ยงโชคมาขอเลขเด็ดจนถูกหวยไปแล้วหลายราย นายนิพนธ์ผู้ดูแลวัดวังเคียนเล่าว่าศพที่ฝังอยู่ตรงนี้มีสิบสามศพ ถ้านับรวมกับแม่ที่ท้องติดโควิดเสียชีวิตตายทั้งกลมอีกหนึ่งก็เป็นสิบสี่ศพ และเด็กที่ถูกฝังอยู่ที่นี่เขาไม่ไปไหนยังอยู่ที่นี่เล่นกับเพื่อนอย่างสนุกสนาน เวลาคนที่ขับรถผ่านหลังวัดตอนค่ำคืนก็มักจะเห็นเด็กวิ่งซนอยู่หลายคน และสงสัยว่าทำไมวัดนี้เลี้ยงเด็กไว้เยอะจัง บางครั้งที่คณะลิเกมาเล่น ทีมงานก็บอกว่านอนไม่ได้ มีเด็กมาหยอก จนต้องบอกเขาว่าไม่ต้องกลัวอะไรหรอก เขาซนตามประสาเด็กเฉยๆ ส่วนเรื่องของโชคลาภนั้นเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคล บางคนมาทำบุญที่วัดหลงเดินผ่านไปแถวนั้น ไปสะดุดอะไรเข้า กลับบ้านไปมีเด็กไปเข้าฝัน บอกว่าอยากกินนั่นอยากกินนี่ ตื่นขึ้นมาแล้วรีบมาทำบุญ เขาก็ให้โชคให้ลาภ บางคนถูกหวยสามตัวตรง ติดกันสี่งวดก็มี และณตอนนี้ที่วัดก็ยังมีคนติดต่อไปขอฝังศพทารกอยู่เรื่อยๆ เพราะความเชื่อว่าไม่ควรเผานี่แหละ เลยบอกกันปากต่อปาก เจ้าอาวาสก็สงสาร ท่านก็อนุญาต เพราะไม่งั้นก็ไม่รู้จะเอาไปฝังที่ไหนกัน และใครที่อยากเสี่ยงดวง พิสูจน์ความเชื่อ ก็ลองไปสถานที่จริงกันได้ ที่วัดวังเคียน จังหวัดชัยนาท และสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องเรากันไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวผีคดีหลอน ในคลิปถัดไป hizmovie ช่องเนี้ยมีแต่เรื่องสนุก